ครับกำไรก็ช่วยให้แบบ ผู้ที่มีอำนาจนี่ ลองไปใช้ดูได้นะครับ แบบเกรงกลัวไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นใบหน้าพระอินทร์นี่ เกี่ยวกับมหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็ เรียกลูกค้าแบบนี้นะครับส่งบาป ทรัพย์สินเงินทองนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับว่าผมจะพาทุกคนเดินทางเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าเหมือนเดิมครับ เมื่อวันนี้ ผมก็ได้พบกับท่านฤาษีทุกคนก็ได้ฟังเรื่องราวจากท่านฤาษีแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปของชุมเผ่านะครับ ชุมเผ่าที่กินเนื้อมนุษย์นะครับ ผู้นำของชนเผ่านะก็เป็นนายพรานนะครับในป่า นายพรานที่อยู่ในป่านี้นั่นแหละครับ แบบเหมือน เหมือนเขาก่อตั้งชนเผ่านะครับ วันนี้ผมก็ จะพาทุกคนเดินทางไปฝั่งนู้นเลยนะครับ เออ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเราไปดีกว่านะครับเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เราไปกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลา ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วด้วยนะครับ ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยครับ แต่ว่าผมก็เพิ่ง จะถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ครับ ช่วงนี้ผมก็ ไม่ได้พบกับลุงสิงห์ลุงไพรเลยนะครับ เพราะลุงไพรก็ ออกเดินไปอีกป่าหนึ่งนะครับผม ยังไม่เจอลุงไพรเลยนะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเก่าว่างๆนี้ผมจะชวน ร่วมออกเดินทางกับ ข้าวหน่อยนะครับ ฝั่งนั้นเป็นเส้นทางนะครับ เนี่ยผมก็เหมือนเดิมนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ออกเดินทางมาไกลแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้เจออะไรเลยนะครับ เจอแต่ต้นต้นไม้นะครับ เมื่อกี้มือผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับ ที่มือผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นนะครับ มีกี่มือผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับมาจากฝั่งนู้นครับ คุย ทุกคนครับ ตัวน้ำเมื่อจะมีคุยอยู่นะครับ มันจะเป็นเทป สักเทปหนึ่งนะครับผมจะเข้าไป หาข้าวก่อนนะครับ นี่ครับทางอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับทาง ทางมาทำอะไรที่นี่ครับ
นี่เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ ที่ข้าให้เจ้ามาหาข้าไง
อ๋อ ผมจำได้แล้วครับ
ที่ข้าเนี่ยให้เจ้าเนี่ยมาเอากำไรกับข้า นี่เจ้าหายไปตั้งหลายวัน เจ้าไปไหนมา
เออ ช่วงนี้ผม ออกเดินป่าแล้วผมไม่ได้มาทางนี้ครับ ผมเลย
เจ้าเข้ามานั่งที่นี่ก่อน
ได้ครับ เฮ้ยทุกคนครับ นี่คือ เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ เทพนะครับ ที่ทางหนักให้ผมมาหาทางนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าไปก้าวไว้ทางก่อนนะครับ กลับไปทางครับ
ไหนเจ้าลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ว่าเจ้าเนี่ยหายไปไหนมา ถึงได้ไม่มาตามคำสัญญาที่ข้าให้ไว้ นี่ข้าต้องมารอเจ้า นานเลยใช่ไหมเนี่ย
หรือผมขอต้องผมก่อนอื่นผมก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ เดินป่าผมก็ มาดีผมก็หลงป่าด้วยนะครับ ผมเลย หาทางมา ไม่เจอครับ
ไม่เป็นไร เจ้ามาในวันนี้ก็ดีแล้ว ไหนๆก็มาแล้ว มานั่งคุยกับข้าก่อนสิว่า ระหว่างทางเนี่ยเจ้าพบเจออะไรบ้าง ก่อนที่จะรับของจากข้าไป
ระหว่างทางผมก็ได้ไปพบกับ ชนเผ่าที่กินเนื้อมนุษย์นะครับ ท่านพอจะรู้ไหมครับว่าเป็นชนเผ่าไอ้นี้ ชนเผ่านี้มันเกิดมันเกิด อะไรขึ้นนะครับ
ชนเผ่าพวกนี้เนี่ย มันมีมาตั้งแต่มนุษย์ยุคก่อนแล้ว สาเหตุที่พวกเขาเนี่ยดุร้าย ก็เพราะว่าถูก คุกคาม จากมนุษย์อย่างเราไง เจ้าเห็นกำไลที่ข้านำมาในวันนี้ใช่ไหม
เห็นครับ
นี่แหละ ที่ข้าจะให้กับเจ้า
ไอ้กำลังนี้ทำมาจากอะไรครับท่าน
เจ้าอย่าได้รู้เลย ถ้าใครรู้เนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดความโลภ เจ้าแค่รู้ว่า ข้านำมาให้กับเจ้าในวันนี้ ก็ถือว่าเจ้าเนี่ยโชคดีเท่าไหร่ แต่ กำไลนี่เนี่ย กว่าจะทำขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ข้าถือว่า เมตตาเจ้าแล้วนะ เจ้าคิดว่ามันสวยใช่ไหมล่ะ
แล้ว สวยมากเลยครับท่าน แล้วนี่ช่วยให้อะไรครับท่านกำไรกำไรแดงนี้นะครับ
ช่วยป้องกันขุนไสยมนต์ดำ และ สีแดงเนี่ย หมายถึงอำนาจ หากผู้ใดก็ตามที่ได้กำไรของข้าไป ก็จะมีอำนาจ หรือมีพละกำลังเหนือกว่า คนธรรมดาทั่วไป อย่างมาก เจ้าจะได้จากข้าไปเนี่ย ข้าขอบอกก่อนว่า กำไรเนี่ย ข้าทำด้วยตัวของข้าเอง อย่าได้ไปสนใจว่า มันจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าที่ข้าทำขึ้นมาเนี่ย เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย และ มหาอำนาจ และ สีแดงเนี่ย เป็นถึง ผู้ที่มีอำนาจสูงสุด
นี่เมื่อจะไม่ใช่สิ่งใดยังยันเดียวนะครับท่านมือเมื่อจะมีสีอืมอึ่งมาเลยนะครับเนี่ย
อย่าได้สนใจ เจ้าดูที่หน้าข้าก่อนสิ วันนี้เนี่ยข้าได้เตรียม เศียรของพระอินทร์มาให้เจ้าด้วย เจ้าพอจะรู้จักพระอินทร์ไหม
พอรู้ใจอยู่ครับท่าน
แปลอีกอย่างหนึ่งก็แปลว่า ท้าวสักกะ หรือ แปลว่าพระอินทร์นั่นเอง เจ้าดูที่ หน้าของข้าก่อนสิ
อันนี้ไม่มาเมื่อใบหน้านะครับท่าน
ใช่แล้ว หน้าของท้าวสักกะ เป็นที่ยำเกรงของศัตรู และมารทั้งปวง ถ้าหากใครได้ครอบครองหน้าของ ท้าวสักกะ ก็จะเป็นผู้ที่ เป็นเจ้าคนนายคน และเป็นแม่ทัพแห่งสวรรค์ เจ้าคิดว่า ถ้าเจ้าได้ไปเนี่ย เจ้าก็จะมีอำนาจเหนือกว่าผู้อื่น ลูกน้อง ยำเกรงต่ออำนาจของเจ้า และหน้าที่ของเจ้าเนี่ย ก็จะไม่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง แต่กำไรของข้าเนี่ย ถ้าเจ้าคิดว่า มันคู่ควรกับใคร ข้าไม่แน่ หรือ ไม่ได้บอกแค่ว่าเจ้าจะได้คนเดียว แต่ถ้าอยากเจ้าอยากจะให้กับผู้อื่น เจ้าก็สามารถที่จะ แบ่งปันได้ ถ้าเจ้ามี น้ำใจพอ หรือ เจ้ามีความเมตตาพอที่จะให้ผู้อื่น เจ้าก็ สามารถที่จะให้ได้กำไรของข้า แต่เศียรของพระอินทร์เนี่ย ถ้าใครได้ไปเนี่ย หนึ่งคนจะได้เพียงแค่ หนึ่งเศียรเท่านั้น ห้ามมีเกินสองเศียร ถือว่านี่เป็นกฎของข้า เอาละ เจ้ามีเรื่องจะถามข้าอีกไหม
เออแล้วใบหน้านี้เกี่ยวช่วยป้องกันแบบเงินทองไหมครับเลยไม่ครับ
เงินทองเหรอ แน่นอน พระอินทร์เนี่ย เป็น ผู้ปกครอง แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และมีลูกน้องเป็นบริวารก็คือ ชาวสวรรค์นางฟ้าและเทพยดา ซึ่งท้าวสักกะ เป็นผู้สูงสุด ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ก็ไม่ได้เป็นเทพสูงสุด ในบรรดา ทั้งสวรรค์ สิ่งที่อยู่เหนือกว่าสิ่งทั้งปวงก็ เป็นศาสดาของเจ้ายังไงล่ะ เอาละ ยังไงก็เจ้า ข้าก็ขอ อนุโมทนาให้เจ้าเนี่ย ถ้าได้ของข้าไปแล้ว ขอให้เจ้าเนี่ยโชคดี และ เป็นผู้มีเมตตา กรุณาต่อผู้อื่น อย่างยิ่ง ยังไงข้าก็ต้องขอบคุณเจ้ามากที่มาหาข้าและไม่ลืมข้า
แล้วทำไมวันนี้ท่านไม่อยู่ที่นี่ครับ
เจ้าอย่าสงสัย ที่เจ้าเดินทางขึ้นมา ข้าก็ออกมาต้อนรับเจ้ายังไงล่ะ ถ้าเจ้าไม่ไปที่นั่น ข้าก็ต้องมาหา หรือมาปรากฏให้เจ้าเห็นที่นี่ ที่อยู่ใกล้ที่สุดกับเจ้า ถ้าข้าอยู่ที่นั่น แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะได้พบกับข้าล่ะ
แล้วนี่ถ้าให้สิ่งของนี้จากผมนี้ท่านต้องการอะไรจากผมไหมครับ
ข้าไม่ต้องการ ขอให้เจ้าเป็นผู้มีเมตตา แบ่งปัน หรือมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวข้าจะต้องไปแล้ว เจ้าจงรีบเดินทางกลับไปเถอะ อย่าให้ของที่ข้าให้เจ้า ใครพบเห็นเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น พวกเขาเนี่ยจะเข้ามาแย่งเจ้า และอาจทำให้เจ้าเนี่ยเกิดอันตรายได้ เอาละ เจ้ารีบกลับไปเถอะ
งั้นผมขอกราบลากลับท่านกันนะครับ ที่เจ้าป่าเจ้าเขาให้ให้กับผมมานะครับ นี่คือเสียงนะครับใบหน้านะครับ ใบหน้าของพระอินทร์นะครับ ที่ท่านให้ผมมานะครับ นี่ท่านก็ใกล้ จะออกจากตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะกลับลงไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับกำไรก็ช่วยให้แบบ ผู้ที่มีอำนาจนี่ ลองไปใช้ดูได้นะครับ แบบเกรงกลัวไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นใบหน้าพระอินทร์นี่ เกี่ยวกับมหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็ เรียกลูกค้าแบบนี้นะครับส่งบาป ทรัพย์สินเงินทองนะครับ นี่ครับ คนที่ อยากได้หรือ อยากเก็บไว้บูชาก็ ทักมาหาผมได้นะครับหรือ โทรมาหาผมได้นะครับผมจะ พิมพ์เบอร์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าอยากบูชาก็ ติดต่อผมได้นะครับ งั้นตอนนี้ผมขอ อุ้ย ตอนนี้ท่านไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้ท่านยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับท่านน่าจะกลับไปแล้วนะครับ แล้วนี่มีห้าชิ้นนะครับ ถ้าใครอยากบูชาก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ มากับพื้นที่ค้าขายนะครับค้าขาย กำลังไปธุรกิจแบบนี้ แกไว้บูชาได้นะครับ งั้นผมขอ กลับลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ดูน่าจะใกล้มืดแล้วนะครับ ก่อนผมจะไปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งติดหนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ